เฝ้าไว้ แม่ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำก่อนแล้วอย่าออกมานะ ถ้าแกะกินหมดถุงนะ โดนตบนะ รู้เปล่า ไว้ใจให้วางไว้เลยนะเนี่ย เข้าใจ ทำหน้าเงาะเนี่ยเฝ้าไว้นะถุงขนมพี่เจียวอ่ะ แม่เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน เออ ดีมาก นี่ขึ้นมารับแม่นะคะ แม่เปลี่ยนเสื้อผ้าเพิ่งรดน้ำต้นไม้เสร็จ โอเคนะ รอนะ ดีมาก นี่ค่ะ ถุงขนมอยู่ในสภาพที่ดีนะคะ อ่ะ เดี๋ยวรอแม่ทาครีมกันแดดแป๊บนึง อ่ะ ถือไป เออ ลงข้างล่างกัน ถือได้ไหม ไม่ได้แม่หยิบให้ อ่ะ อ่ะ ไป ไป นี่แหละที่มาเนี่ย เพราะอันนี้แหละ รอก่อนนะ เดินกลับมารอก่อนสิ โอ้ยไม่รอเลย ตูดเมิก อ่ะไปรอเปล่า อ้าว คิดว่าจะรอเห็นหยุด อวดปู่ดิ พาเพลินอวดปู่ดิ
เอาเอิญมาดูก่อน
ให้ปู่ดูก่อน
ไม่มีใครมาหรอกนี่มาไหม
ให้ปู่ก่อน
ให้ปู่ดูหน่อย
โอ้ยไม่สน ได้ยินเสียงเขาขายของเก่าจะออกไปทำไม ไม่มีใครมาหรอกอาถุงขนมมาแม่เทให้
เมื่อกี้ปู่เรียกมานี่มานี่
อาปู่เรียกก่อนไปหาปู่ก่อน ไปหาปู่ก่อนเร็ว
ปู่เรียกมานี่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 ไม่เห็นมาเลย
อาไปหาปู่ก่อนเร็วๆปู่เรียก
ดูดิดูดิให้ปู่ดูดิ
ไปให้ปู่ดูก่อน
กินได้ไหมปู่กินได้ไหม
เดี๋ยวมันหนีขึ้นบ้านอีกนะ
เออมานี่
มา
ไปให้แม่เอาไปให้แม่
ให้แม่มาแม่เทใส่ถ้วยให้
ไปแม่ใส่ถ้วยให้
มาเร็วๆเร็วๆเร็วๆรอก่อนนะ1 2 3 4 5 6 7โอเค กินได้ โอ้โห พี่ชิโร่ส่งอะไรมาให้เนี่ย ฮะ นี่ ดูสิ นี่ น้องพาเพลินนะคะ เสื้อหมีภูค่ะ นี่ แล้วก็แถบติดป้าย แถบติดป้ายสายจูงเนาะ ทำเป็นภาษาไทยมาให้และอันนี้ นี่นะคะ ที่ตัดอุ้งตีนนะ ขนอุ้งตีนนะ เอาไปไหนอะ เอาไปไหนอะ อวดใครอะ อวดใคร แล้วคาบกลับมาไม่ได้แล้วทีเนี้ย เออ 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 <laughs> มานี่มาเร็วๆมา แม่ช่วยมันก่อน เสื้อสวยเลย โอ้โห ดิ โอ้โห ไซส์พอดีเลย เดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้น้าแววก่อนลูก หุนหวย หุนหวยเป็นไร ฮะ ฮะหงุดหงิด หุนหวยเป็นอะไร เออ เออ <laughs> อีตูดเมิก <laughs> แม่โอพูดคำนี้จนเป็นติดปากไปแล้วค่ะ เออ เออ หุนหวย หุนหวย หมาหุนหวย เข้าใจยังคะเนี่ย หมาหงุดหงิดหุนหวยเนี่ย เออ เออ ระวังหัวกระแทกชามน้ำ โอ้ย อ่ะ จะเอาอะไรสักอย่าง เอาอะไรสักอย่าง เฮ้ย อย่ามาเอามือแม่ จะตบ เออ ไป อือหือ หล่นแล้วก็ลงไปเก็บสิ เดี๋ยว อ่ะ มา เอามา